เอ็น แม็กซ์ เราอะ Max เอาเรื่อง สีใหม่ สวยบาดใจ เท่ Star Blue ตัวตึงยืนหนึ่ง เอ็น แม็กซ์ เลยดิ
จังหวัดเพชรบูรณ์จัดงานวันสตรีไทยรวมพลังสตรีเพชรบูรณ์ร้อยดวงใจเทิดไทยแม่ของแผ่นดินสืบสานพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยภายใต้วิถีเพชรบูรณ์พอเพียงมีนายสุเมธธีระนิติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานมีนางจินตนาทองใจสดประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำสตรีภายในจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมที่หอประชุมศรีเทพศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์นางจินตนาทองใจสดกล่าวว่าวันสตรีไทยตรงกับวันที่หนึ่งสิงหาคมของทุกปี โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อให้ผู้หญิงไทยมีโอกาสแสดงถึงความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันสังคมและให้สามารถเทียบเท่าสตรีสากลของหลายประเทศวันสตรีไทยถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเพราะเปิดโอกาสให้ผู้หญิงออกมาทำกิจกรรมร่วมกันนอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงให้ความสำคัญและทุ่มเทพระวรกายในการที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูและส่งเสริมการใช้ผ้าไทยอย่างต่อเนื่องและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านตลอดจนการพัฒนางานผ้าไทยให้ร่วมสมัยและมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นมีการพระราชทานลายผ้าอาทิผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีผ้าบาติกลายพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เสริมตลอดจนเพื่อทำรงรักษาและฟื้นฟูศิลปะหัตถกรรมแบบไทยคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์จึงจัดโครงการวันสตรีไทยรวมพลังสตรีเพชรบูรณ์ร้อยดวงใจเทิดไทยแม่ของแผ่นดินสืบสานพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยภายใต้วิถีเพชรบูรณ์พอเพียงเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้สตรีได้ตระหนักถึงบทบาทความสามารถและคุณค่าของสตรี เปิดโอกาสให้สตรีได้ออกมาแลกเปลี่ยน เรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน สืบสานพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น ผ้าลายพระราชทาน ให้เป็นที่รู้จัก สร้างรายได้เพิ่มให้กับประชาชน มีความมั่นคงในอาชีพ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ร่วมบูรณาการขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงกับส่วนราชการ โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนเพชรบูรณ์ กินอิ่มนอนอุ่นทนดีชีวีพร้อมน้อมพัฒนา ตลอดจนเพื่อยกย่องชมเชย สตรีที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับกิจกรรมในงานประกอบไปด้วยการมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้นำสตรีที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดแสดงนิทรรศการผ้าทอลายพระราชทาน ผ้าทอลายอัตลักษณ์ของอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และกลุ่มโอท็อปที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมการเสวนาหัวข้อการบริหารจัดการหนี้สตรีไม่ให้เป็นหนี้ค้างชำระ การบรรยายการบริหารจัดการองค์กรสตรีให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ และการแสดงโชว์เดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก